สวัสดีครับผมพวกเรา Arcade Zone วันนี้
อาเคโซ หนึ่งตัน
เลิกยาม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 ดี เลิกยามงามดีที่
เลิกงามยามดีไอ้สัส
เราได้มีโอกาสมาแตะหนึ่งตั้นกับบล็อกศูนย์สี่ที่ เรียกได้ว่าในกล่องนี้จะได้อะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอร้องสาธุขอปั๊มแดงสักประมาณสี่ใบจะขอบคุณมาก จะนอนตายตาหลับ สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี จะไม่ซื้อ Vanguard อีกแล้ว
เหี้ย
ล้อเล่น โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่าเราหนึ่งตั้น
มีมีดไหม
มีมีดไหม ไม่มี ไม่มี
I don't have
I hope I hope I don't have a nail เออเออคมจัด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 
ยังมีดแม่งคม
ไอ้มีกันคอมเนี่ย
เหี้ย
อย่างเงี้ยมีด เค เค
เย้
มีดเค
มีดแดงด้วย
เค
นี่ไงเราเอาเราเอาการ์ดแดงเลย
บินเลย เนี่ยการ์ดแดงไงสลับปั๊มแดง แม่งบินหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย ใครเอ้ยใครไม่ไม่ไม่มีใครคิดจะเอามีดมาเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เปิดดี
อืม
อ่ะ
เอ้ยซูดกลิ่นอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นของแถมของคนพรีหนึ่งตั้นนะครับ
ของแถมอะไรบ้าง
ก็สำหรับคนรวยก็จะแถมมาเป็น คลิปั๊มฟอยทั้งสามสี
ถ้ามันมีสามสี
ครับ มีสามสี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเขียวว่ะ
มีบันเกรดมีเขียวมีแดง นะครับ
ไม่มีน้ำเงิน
ไม่มีน้ำเงินกับเหลืองเพราะเหลืองกับน้ำเงินแม่งอยู่บล็อกที่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แมง โอเค อ่า เราไม่ต้องพูดทำทำเพลงอะไรนะครับ
พูดพร่ำทำเพลง
กูตกภาษาไทยมันตื่นเต้นเอาว่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เรา มาเปิดกันเลยดีกว่าครับผมทุกคน โอ้โห ไม่เคยนึกไม่เคยฝัน
เราเราเราไม่ทำแบบช่องอื่นๆนะที่แบบ ดิดนิ้วปุ๊บตัดอะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่เอา ขี้เกียจ
เย้
ได้นะ มาทำหน่อยเถอะมาเฮ้ยเชี่ย
ไม่ทันละ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดเรียง Exodia ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับบล็อกศูนย์สี่นะครับก็ เหมือนเดิมครับจำหน่ายโดย เค เค Card นะครับการ์ดแท้ลิขสิทธิ์ถูกต้องต้องมีมอกด้านหลังนะครับ ก็สำหรับการ์ดชุดศูนย์สี่ในบล็อกนี้นะครับก็จะมีประกอบด้วย อ่าห้า clan หลักนะครับที่จะเป็นของเขียวฟ้าแดงเหลืองและเทานะครับที่จะเป็นของตัว starter หลัก ที่จะเป็นของเสริมใหม่นะครับเป็นเกรดสี่แล้วก็ในการ์ดบล็อกนี้ครับก็ยังจะมี clan ใหม่อีกหนึ่ง clan เออเป็นสายใหม่อีกหนึ่งสายก็คือของบัฟซาก้านั่นเอง หรือภาวะสักการาในภาษาไทยนะครับก็สำหรับการ์ดศูนย์สี่ในบล็อกนี้ครับ การ์ด ดี เอส อาร์ เนี่ยจะพิเศษเอ่อจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าจะมีถึงสามแบบเลยทีเดียวเชียวนะครับกับการ์ด เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งแบบนะครับก็ ถือว่าเป็นบล็อกที่มีการ์ด rare ถึงสี่ใบเลยทีเดียวนะครับถือว่าแปลกใหม่มากเพราะว่าปกติจะมีแค่สองใบนะครับก็ โอเคครับเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับสำหรับบล็อกแรกนะครับ
เฮ้ยเคลียร์
โอเคครับผม มา Open out
Open up
โอเคครับผม
Open up the sky
Open up the sky
<laughs> ยิงลงมา เย่
ไอ้เหี้ย
ไปรีวิว
นะครับสำหรับของแถมนะครับก็จะมีฟลอนโกรดทริกเกอร์หรือ นะครับที่จะเป็นแบบ เอส พี ด้วยหรูหราสุดๆไปเลย เป็นฟลอนทริกเกอร์ใน clan ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะก็จะมีลายๆครับของภาวะสกลาหรือบลัฟสกานั่นเองครับ ศูนย์ถึงสองนะครับ ประมาณนี้สำหรับของแถม เราก็ไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ อ่าสำหรับซองนะครับก็จะมียี่สิบสองเหมือนเดิมนะครับสำหรับกล่องหนึ่งก็ มาดูกันว่าในหนึ่งซองหรือในหนึ่งกล่องเนี่ยจะได้ อ่าคลิเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็น draw trigger text กี่ใบกันเรามาดูกันดีกว่าแล้วก็ จะได้ปั๊มแดงไหม
มาเริ่มสองที่หนึ่ง
ซองที่หนึ่งนะครับ ฉีกเลย ชวป อ่ะเปิดมาเป็นออเรอร์ของภาวะสักลานะครับ อ่าของแคน
น้ำเงิน
สีน้ำเงินอ่า แคนเทาแสงครุปแล้วก็อ่า เกรดสี่บอสตันพามใบแรกเลยเป็นไงล่ะ
มาละ
เอ๊ะเปิดได้ลูกรักคนรีวิวก่อนเลย
คนคนคนรีวิวมันต้องคู่กับสีเหลืองแสดงว่าบล็อกนี้โชคดี
ได้ เอสพีสีเหลือง
แน่นอน ได้ เอส พี สีเหลืองแน่นอน
อ้าวมีเหรอ
ไม่มี ไม่มี
ได้ secret สีเหลือง
โอ้ย
ได้ secret สีเหลือง
เหี้ย หลุด spoil มา
ไม่มี ไม่มีไอ้เหี้ย ลง my turn
ไม่เอาอะ
อ่ะเปิดมาเป็นของ
สีเขียว
อควาฟอร์ด
เขาปวด
ดัสเตน ดัสเตนอีกแล้วแล้วก็ใบสุดท้ายอ่ะเซรับเกียร์สี่
อ่า
ออกง่ายเว้ยออกมาสองตัวแล้วน่ะ เซรับเกียร์สี่ครับสายที่โกงที่สุดในบล็อกนี้ บอกไว้เลย
สายแบบสโลว์เลย
สุดโหดอะสายเนี้ยสุดโหด
ไปแบบรวดเร็ว
ไป
อ่ะซองที่สาม
รีบมากเพราะวันนี้สิบสอง
ชึบ
สิบสองบล็อก
รีบมากเพราะจะไปนอนแล้ว อ่ะ
ของแค่เหลือง
ของเสริมของ แคนเหลือง อ่ะเวลีน่าร่างทอง ดาจี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ออฟฟิศอ่ะ ของเสริม บาสเตียน นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไร
ซองที่สี่
ซองที่สี่ไปอย่างรวดเร็ว วันนี้บอกแล้ว ง่วงแล้วจะรีบกลับไปนอน อ่ะเปิดมา
ของเสริมแคนแดง
ของแคนแดง
เคาน์เตอร์ชาร์จแคนแดง
อ่ะสโตเคียสโตเคียอีกแล้วของซอก้า แล้วก็บูสเกสี่ ออกง่ายไว้
ออกง่ายจริงเลย
มาสามตัวละ อ่าสรุปบูสเกสี่นะครับ
เอ้ย มันอยู่ซองแรกๆเยอะจัง
อยู่อยู่สั่งเลยเอฟทีเอฟทียังไม่โผล่เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอฟทียังไม่โผล่เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่แน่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 
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ชุบชุบชุบ แวบอ่ะ ซอก้าล่างทอง
ซอก้าลังทอง
ไม่ใช่ซอก้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหี้ยมังกรควาย
อ่ะอุกกาบาตเกรดสองสุดตึง
อุกบะอุกบาตเก็บสุดตึง
อ่ะแมว
แมว
ค้างคาว
แมว
อ่ะแล้วก็ของเสริมอุกกาบาต
หมาข้างบ้านกู
นะครับ
ซองที่ห้า
อุกกาบาต สายนี้น่าเล่นแล้วนะ ใครไม่เคยเล่นลองลองไปเล่นดูได้
ใครยังไม่ดูคลิปไปดูได้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะอันนี้ก็เป็นออเดอร์ของออฟฟิศนะครับ ของเสริมแดง คีเถอเซงโชรี แล้วก็เอ่อสามัญประจำดักสเตน
สามัญประจำดาร์คสเตน
สามัญประจำกีดอน
ต้องเรียกว่าสามัญประจำตัวแนวเข้าโซ
สามัญประจำกีดอน
ซองที่หก
ชวบซองที่หก อ่ะเปิดมาเป็นออเดอร์ของดักสเตนสโตยเคียสโตยเคียอีกแล้วแล้วก็ใบสุดท้ายชึบอ่ะเป็นของเสริมสามัญนะประจำสโตยเคีย
สามัญโคตร
ประจำแฟกเบิร์ด สามัญประจำแฟกเบิร์ด
เอ้ยไม่ เขียวทุกเด็ก
เขียวเกือบทุก deck ใช้ deck ใช้ใบนี้ ชึบอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
สองที่เจ็ด
เปิดมา
เยอะซองนี้มีพลังจัด
เป็นคีเถอเซงโชรี
แม่งพุ่งเลย
มันพุ่งเลยมันพลังจัดเลยสอง
หมาไม่มันเสือ อ่า
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
ตัวแรกวะ
อ่ะ
อ้าว
เนวาน่า มาหาเนวาน่า
เหลือแค่แมกโนเลียนะที่ยังไม่ออก
เหลือแค่แมกโนเลียแล้วนะที่ไม่ออกนะครับก็
จะออกหรือเปล่านะแมกโนเลีย
เกสี่แมกเอ่อเกเซียเออเกสี่
เสีย
เกสี่มาหาเนวาน่าเออกูลิ้นเปียแล้วไหนอ่ะ
แต่ เอส พี ยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
เอ้ย เอส พี ยังไม่ออกเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วนะ
นี่
ซองที่เจ็ดแล้วปะเจ็ดหรือแปดนะ
แปดแปดแปด
แปดแล้ว นี่จะครึ่งหนึ่งแล้วนะ เอส ซี ยังว่าอ่าอ่าดอใบแรกเพิ่งออก หาเปิดหายากกันนะเนี่ย
เฮ้ยดอสโตเคียด้วย
อ่า
โคตรเฟี้ยว
ไอ้นี้มอทท่า
มกค่ะ
อ่า Dark Strain แล้วก็ อ่า
อ่าเวน่า
เกรดสี่ของเวอรีนา
วันนี้หน้า
มันออก
เอ็กซ์
อะไรนะ
ทุกใบจริง
เพเรเดีย
เอ็กซ์เพเดียใช่
ๆมันออกทุกใบจริงนะเนี่ย
เอ็กซ์เพเดีย มันเกรดสี่ออกทุกใบแล้วตอนนี้
เกรดสี่ออกทุกใบแล้วยกเว้นยกเว้น
ยกให้แมนโนเลีย
แม็กโนเลียไปอยู่ไหน
แมกโนเลีย ยกเว้นแมกโนเลีย เฮ้ย เอส พี ยังไม่ออกเลยอ่ะหรือว่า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  หรือว่า
อ้าวดอดอดักเซน
อ่ะ draw draw Dark Strain อ่า
โอ้โห ของ
ของเสริมพรีเมียมไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบอ่าคีเถอเซงชัวรี ชึบอ่าสโตเคียออกแล้ว
อ่าออกแล้ว
ประมาณนี้นะครับสำหรับสโตเคียไม่ต้องรู้มันมากหรอกกระจอก
กว่าจะออกไอ้เหี้ย
เราเล่นเราเล่น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเก่งนะ
เก่งนะรอร่างแมสมานี่แบบสุดตึงอ่ะ
เราล้างแมสมาก็ไม่ได้ใช้อะ
ใช้ใช้ใช้อยู่ใช้อยู่
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่เป็นตัวปิดเกมไงเป็นตัวปิดเกมอ่ะเปิดมาเป็นของเสริมดัสเตนนะครับ เป็นเอหมีดำ
ออเดอร์ ของซอก้า
เอส ซี อ่าออเดอร์
ไม่ใช่ออเดอร์ซอก้าเลยสิ
อ๋อเหรอ
เออไม่ใช่ของซอก้า
อ๋อเหรอ
สายไอสายมังกรกระดูกอะ
อ่า แล้วก็
อ๋อ
เป็นตัวของคีเถอแซงชั่วดีนะครับ
เกียร์สามทุกใบใส่กับบัฟ
ชึบอ่า เอส พี ใบแรกครับเป็นดอของ
โอ้แคนแดง
แคนแดง เอส พี ใบแรกนะเปิดมาสิบใบแล้วนะพรุ่งนี้ เอส พี ใบแรกนะ ไม่แน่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  ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่เราอาจจะแบบเฮเฮกัน เราจะเฮเฮกันตั้งแต่ใบแรกเลยตั้งแต่กล่องแรกเลยนะ อ่าเปิดมาเป็นดัสเตนเย่ คีเถอแซงชั่วดี ดัสเตนแล้วก็ เอส พี ใบหนึ่งของบัตเกรดเป็นออเดอร์ไม่ใช่
โอ้
อ่า
ออเดอ
เอ
เป็นออเดอร์
ร์อุกกาบาต
สพีอุกบาต
กระบา
มาเคลียร์การ์ด
โอเค
ไม่ดี
กลับมา
ตบ
เหลืออีกแปดซองสุดท้าย
เหลืออีกแปดซองสุดท้ายซึ่ง เอส พี ออกแค่สองใบเราอาจจะมีลุ้นกันนะ ก็ไม่อยากจะรู้
เราจะมีลุ้นกันนะนะเราอาจจะมีลุ้นกันนะนะ
ก็ไม่อยากจะมีลุ้นกันนะ
สรุปไม่ลุ้นนะดวงเกลือ
ก็
ไม่ออกเลยสักใบเอเอพี
ทรป ซองที่เท่าไหร่วะ
สองที่สิบสอง
ซองที่
สิบสามเลย
สิบสอง
ก็เหลือแปดซองกูเปิดไปอีกซองหนึ่งก็เหลือสิบสามเลย
เออ
เป็นซองที่สิบสามนะครับอ่า อันนี้
ไอ้เหี้ย
ซันจิ
ฮะ
ไม่ใช่ Draw Trigger
อ่าได้สองใบละ
เอ้ยเนี่ยซอก้าตัวเป็นละ
สโตเกียซอก้าเพิ่ม Drive Trick Moon
เบบี้สาหัส
Baby สาหัส
คริกมูน
สุดสุดโหดสุดเก่งของเรา
ตัวสุดเก่งสุดโหด สุดโหดอ่ะตัวเนี้ย
ซองที่สิบสี่นะครับเหลืออีกหกซองสุดท้ายแล้ว เอส ที ยังไม่ออกเราอาจจะมีลุ้นกันนะนะ คาราคีถือ Sanctuary
รอทิกเกอร์แคนขาว
Draw Trigger สโตเคียแล้วก็
อุ้ย
S
triple R ว้าว้
โอ
ตัวสามัญ
เบนสเวอร์เบนวอสเซอร์
เบนวอสเวอร์
ของสามัญประจำแคน
สองขีดสามมันโคตรๆแนะนำให้ตุนไว้นะครับจะเอาไปขายต่อได้
ดัก ดักสเตรนนะ เออ ใช่ แนะนำให้ตุนเอาไว้นะ รอดาจี้หรือแบบแคนอื่นๆมานี่แบบ มึงบอกเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยห้ามคำหยาบเลย เอ ซี เป็นคนบอกว่า
เชี่ย
อ่าเปิดมาเป็นคีเธอแซงชัวรีนะครับ อ่า
ปืน
ปืน
ปืน ยิง
มันหน้าไม้นั่นอ่ะ เฮ้ยของที่เอามาใช้
อุ้ย ขอเชื่อ
ของที่เอามาใช้ยูจีนแต่มาใช้ยูจีน
<laughs>
ขอเสริมยูจีนแต่ไม่ใช้ยูจีน
เปิดว่า เอส อาร์ อ่าคีเธอแซงชัวรี นะครับ
เฮ้ยแต่มันยังไม่ออกเลยเนี่ย what the fuck
เฮ้ย เฮ้ยไม่แน่นะ ไม่แน่นะ อ่ะเหลือสี่ซองสุดท้ายแล้ว
ไม่เนี่ย
สองสี่ซองนี่แหละกูบอกเลยสักซองหนึ่งอะ แน่แน่
อาจจะแล้วนะ
แน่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 กูบอกเลยมัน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 ออกน้อยมากเลย เอส พี อ่ะมันเพิ่งออกมาแค่สองใบเองอะ เอส พี อ่ะ บอกเลยว่าซองนี้ต้อง เอส พี แน่ๆหรือไม่ก็ ดี เอส อาร์ ผมบอกเลย จะขอบคุณมากถ้าเป็น เอส เอส อาร์ แทน อ่าเป็นเปิดมาเป็น Dark Strain นะครับ เป็นอ่าคีเขอแซงชัวรี
เฮ้ยของใช้เนี่ย
คีเถอแซงชัวรีเกี่ยว
มา เป็นอะไรไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็น
อ่าเป็นบัตเกรด
มันเกรด
ของเสริมออร์ฟิต
ออฟริดสึ
เริ่มโยน
อ่าซอง ที่สี่ ไม่สี่ซองสุดท้าย
สอง สี่สองที่สี่
อ่าสี่ซองสุดท้ายนะครับ
มันต้องมีอ่ะ
ซองที่สิบหก
เปิดมาเป็น
เปิดมาเป็นสโตยเคลีย
หนู
หนูตะเภา
หนูไม่
ซันจิ อ่าเป็นกองเสริมอุกกาบาตครับแล้วก็
เฮ้ย
เอส พี นะครับ
เอสพี
ชึบอ่าเป็นคีเถอแซงชั่วดี
เป็นเกรดหนึ่ง
นะครับเกตหนึ่งคีเถอแซงชั่วดี ผมบอกว่าผมผมบอกเลยสามซองเนี่ยมีแน่ๆหนึ่งใบแต่ไม่รู้คืออะไร ดี เอส อาร์ หรือ เอส พี เอส เอส อาร์ ก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือผม ผมว่าใช่แล้วล่ะ
ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วล่ะ บัตเกรดนะครับ คีเถอแซงชั่วดี บัตเกรดแล้วก็แล้วก็ เอสพี
เฮ้ยเอส พี
ชึบอ่ะเป็นเบลเวลอสเวอร์นะครับ สุดยอดไปเลย
เบนวอสเตอร์
สุดยอดไปเลย
แอสเต
อ่า
อ่า
ได้ใช้ชัวร์ตัวนี้
ประมาณนี้
เออมึงมันหน่อย
สองซองสุดท้ายผมบอกเลยว่าสองซองเนี่ย สักใบหนึ่งอะ
ไม่ก็เป็นทั้งสองอัน
สักใบหนึ่งอะบอกเลย Stand up Stand up
มันก็
วันก็ ตลอ
เย้
ตลออ่าเปิดมาเป็น
รอได้รอจริง
ได้ดอจริงครับเป็นคีเถอแซงชูรีนะครับ น้องติ๊กของเราเอง อ่า เจ๊จากดักสเตรนนะครับ ออลูฟิตนะครับแล้วก็
เฮ้ยเอสพี
เอสพี อ่าเป็นของใครวะ
ดาจีเวลเอ้ยไม่ใช่
ของใครวะ ผมบอกเลย ซองเนี่ย
เกลือ
เกลือ เรียบร้อย
โดนเกลียน
ไปแล้วเรียบร้อย
แน่แน่ แน่แน่ๆอ่า เป็นสโตเคีย บอนเกรด
ดับเบิลเกต หก
หอกนะครับ อาทิตยา แล้วก็เกลือ
โอ้ยมังกรกระโดด
ออกโคตรน้อยเลย
ออกโคตรน้อยเลย เอส พี
แต่ไม่ออก
ไม่ออก สุดท้ายก็ไม่ออกนะครับ เราเกลือนะครับ สำหรับกล่องแรก กูสารลุ้นว่า เอ้ยทำไมมันออกน้อยจังเลย เปิดเวลเบนวอสเวลเลอร์มา กูโอเคเข้าใจละ มันอยู่ซองท้ายๆนี่เอง อ่า
ทำไมอันนี้ไม่เก็บใส่
วันนี้ สำหรับ เอส พี กล่องแรกนะครับ ได้มาห้าใบก็แต่ว่าสุดยอดไปเลยนะครับ ได้เบนวอสเวลเลอร์มาก็ดีแล้วนะครับ
หลังจากนี้เราจะทำการ
หลังจากนี้เราทำการ
fast forward
fast forward ครับ เพื่อทำการเปิดซองอย่างดุดัน โอเค
One hour later.
คุยครับเคเค ลาเล่นลาเล่น
ไม่รอเล่น
ตัดออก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 
ไม่ ไม่ไม่ไม่เราเล่น สัตว์ไอ้เหี้ย เด็กตั้นห้องตายไอ้เหี้ย
นี่อย่างเซ็งเลยอ่ะ
ไม่ได้สักใบ กูอยากจะเชื่อ
เอาเอา
ไม่อยากจะเชื่อ
เอาเป็นว่ารวมรวมผลประกอบการแล้วก็ปิดคลิปเลย
ผลประกอบการวันนี้นะครับ เอส พี แบบเกลือช่ำๆช่ำๆอ่ะบอกเลยมันฉ่ำมาก
บัมบัม เอส พี แบบบัมบัมเลยอ่ะ
ไปฟอกไตแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเปิดหนึ่งตั้นแล้วไม่ได้สักใบ มันมีด้วยเหรอวะกูลืมเปิดกล่องไหนวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยจริง ตอนนี้หมดอารมณ์แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
มา
เฮ้ย